ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตอน หลวงปู่สวงเทศกันมัทรี ตั้งแต่โบราณมาชาวอีสานจะนิยมทำบุญตามประเพณี เนื่องจากเขาเกรงกลัวบาป กลัวว่าจะต้องตกนรก ซึ่งจะสังเกตได้จากคำอธิษฐาน เวลาที่พวกเขาทำบุญ จะมุ่งหวังตรงต่อพระนิพพาน ฉะนั้นทุกครั้งที่มีงานบุญที่วัด พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็จะจูงลูกจูงหลานไปทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม ช่วยงานวัด และทำอาหารเลี้ยงคนที่มาทำบุญกัน การทำบุญจะทำกันประจำทุกเดือน โดยเฉพาะเดือนสี่ จะมีบุญผเวทหรือว่าบุญมหาชาติ เป็นบุญที่ทำกันเดือนสี่หรือว่าเดือนมีนาคม โดยทางวัดจะจัดให้มีการเทศน์ผเวท หรือว่าเทศน์มหาชาติ โดยเชื่อกันว่า ถ้าใครได้ฟังเทศน์ผเวทครบสิบสามกันแล้วผู้นั้นจะไม่ตกนรก การจะฟังเทศน์ครบสิบสามกันนั้น คือการฟังอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ไม่ใช่เป็นการฟังปีละครั้งจนครบสิบสามปี เราจึงมักจะเห็นปู่ย่าตายายชวนลูกหลานไปนั่งฟังเทศน์มหาชาติกันที่วัด เวลาที่ท่านลุกไปทำธุระ หรือว่าเข้าห้องน้ำ ก็จะให้ลูกหลานนั่งฟังต่อ เพื่อให้เป็นการต่อเนื่อง ฟังไปหลับไปบ้าง ก็ยังถือว่าได้กุศล การเทศในแต่ละท้องถิ่นของชาวอีสาน จะแตกต่างกันออกไป ตามแต่ละท้องถิ่น บางที่ก็จัดตามประเพณีดั้งเดิม มีการจัดเทศมหาชาติทุกปี เทศแบบพิสดาร คือแบบยาวเต็มรูปแบบ เริ่มจากวันแรกคือวันศุกร์ดิบ จะเทศสังกาศเป็นการบอกศักราชปีเดือน ว่าปีนี้ปีอะไร พุทธศักราชล่วงมาแล้วเท่าไหร่ คนฟังก็จะได้รู้ว่า ศาสนาพระสมณโคดม ซึ่งมีอายุ ห้าพัน ปีณ ปัจจุบันเหลืออีกกี่ปี ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน ซึ่งว่าด้วยการเดินทางไปดูนรก ดูสวรรค์ของพระมาลัย แล้วกลับมาเล่าเรื่องราวของนรก และสวรรค์ให้มนุษย์ฟัง เพื่อให้คนฟังนำไปคิดว่าชีวิตนี้ เขาจะเลือกนรกหรือว่าสวรรค์ พอรุ่งเช้าจึงจะเป็นการเทศมหาชาติ บางท้องถิ่นโดยเฉพาะท้องถิ่นที่มีการพูดภาษาเขมร ในวันศุกร์ดิบเขาจะนิยมเทศอุปคุต ว่าด้วยการปราบพยศพยามารของพระอุปคุต ถือเป็นเคล็ดในการทำบุญเทศมหาชาติหรือบุญพเวทมหาชาติ ให้เป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่ให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรค และคนฟังสามารถจะฟังได้ครบทั้งสิบสามกัน ในวันรุ่งเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น จะมีการแห่พระอุปคุต และตักบาตรข้าวพันก้อนรอบศาลา รุ่งเช้าจึงจะมีการเทศมหาชาติ กันที่ทุกคนบอกว่าเป็นการที่ไพเราะคือการมัสซี โดยจะให้พระที่มีเสียงไพเราะเป็นผู้เทศ หรือว่าแหล่ด้วยทำนองอันไพเราะ มีไม่กี่คนที่จะเอื้อนเล่นลูกคอให้คนฟังซึ้งไปกับเนื้อหาในการเทศกันมัสสีนี้ ในค่ำคืนวันหนึ่งของดึกสงัด หลวงพ่อสายเคยได้ยินเสียงสโบสมัตเตยหรือที่เรียกกันว่าเทศมัสสี เป็นภาษาเขมรจากกุฏิหลังเล็กข้างต้นโพ ที่หลวงปู่สวงจำวัดอยู่ เป็นการเทศที่มีท่วงทำนองลีลาสำเนียงที่ไพเราะจับใจมาก ซึ่งไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลย ทำให้หลวงพ่อสายต้องลงจากกุฏิ แล้วแอบย่องเข้าไปยืนฟังใกล้ๆ เพื่อไม่ให้หลวงปู่สวงรู้ตัว หลวงพ่อสายเล่าว่า เมื่อย่องเข้าไป ก็เห็นหลวงปู่สวงนอนสะโบดอยู่อย่างมีความสุข โดยมีเทียนเล่มเล็กๆจุดอยู่ตรงหิ้งพระ จึงทำให้สามารถเห็นได้ว่าหลวงปู่สวง ท่านสวดสะโบดด้วยปากเปล่า ไม่ต้องดูคัมภีร์ใบลานแต่อย่างใดเลย เสียงของหลวงปู่สวง ที่สวดสะโบดดังก้องกังวานสูงลอยขึ้นไปบนอากาศ เหมือนกับว่า หลวงปู่สวงไม่ได้สวดอยู่ข้างล่าง ท่วงทำนองและลีลา การพรรณนาตามเนื้อหาของกัน เป็นทำนองที่ไพเราะมาก จนทำให้คนที่ได้ฟังเคลิบเคลิ้ม รู้สึกเหมือนอยู่ในบรรยากาศจริงๆซุ้มเสียงของหลวงปู่ช่างไพเราะดั่งเสียงทิพย์ น้ำเสียงใสดั่งแก้วที่ก้องกังวาน ไม่แหบแห้งสั่นเครือแม้แต่น้อย เป็นเสียงที่มีมนต์ขลัง สามารถสะกดทุกอย่างให้เงียบกริบ ในขณะที่หลวงปู่สวดสโบสอยู่นั้น แม้แต่แมลงจิ้งหรีดเรไร และนกในยามราตรีก็ยังหยุดฟัง ไม่มีการส่งเสียงร้องแต่อย่างใดเลย การเข้ามาแอบฟังหลวงปู่สวงท่านสะโบดมัตเตรในครั้งนี้ ไม่ใช่เฉพาะแต่หลวงพ่อสายรูปเดียว พระเณรที่ยังไม่หลับ เมื่อได้ยินต่างก็ย่องออกมาแอบฟังเหมือนกัน ทุกคนฟังนิ่งด้วยอาการเงียบกริบ แล้วก็มีพระรูปหนึ่งที่เดินมาทีหลัง เดินสะดุดก้อนหินจนหัวขมำ จนเผลอส่งเสียงร้องอุทานออกมา เสียงอุทานนั้นจึงเป็นเหตุให้หลวงปู่สวงหยุดสะโบด พร้อมกับลุกขึ้นนั่ง หันไปมองบรรดาผู้ที่มาแอบฟังอยู่ เมื่อหลวงพ่อสายเห็นว่าหลวงปู่สวงหยุดร้อง แต่ก็ยังอยากจะฟังต่อ เพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่จบ จึงได้เข้าไปขอให้หลวงปู่สวงท่านช่วยสะโบดให้ฟังต่อ แต่หลวงปู่สวงกลับตอบมาว่า พอพอพอแล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อ เป็นที่รู้กันดีว่า ถ้าหลวงปู่สวงกำลังทำอะไรอยู่ แล้วมีใครไปทักท้วงหลวงปู่ ท่านก็จะหยุดไม่ทำอีกต่อไป เมื่อหลวงปู่หยุดทำให้ทั้งพระทั้งเณรทุกรูป ต่างพากันแยกย้ายกันกลับกุฏิ กว่าจะหลับกันก็เกือบสว่าง เพราะว่ามัวแต่คุยกันถึงเรื่องการสะโบดมัตเตรยของหลวงปู่ นับได้ว่าหลวงพ่อสายกับบรรดาพระเณร ที่ต่างพากันมายืนแอบฟังหลวงปู่สะโบด ด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ ดุจเสียงจากสวรรค์ ได้ยินได้ฟังแล้วถึงกับเคลิบเคลิ้ม ถึงแม้ว่าจะฟังยังไม่ทันจบ เพราะว่าพระที่เดินตามมาทีหลังสะดุดทำเสียงดัง หลวงปู่ก็ถึงกับหยุดสะโบด แต่ก็คงจะพอสรุปได้ว่า ในหมู่พระเณรในยามวิกาลทั้งหมด มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ ถึงได้ยินเสียงที่เย็นยะเยือก เป็นท่วงทำนองที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนในชีวิต นับได้ว่าเป็นมงคลยิ่ง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ